สวัสดีครับ วันนี้นัดกับใน channel นะครับ ไม่ได้ไปยิงปลานะครับ เนื่องจากน้ำท่วมนะครับผม นี่ครับ น้ำท่วมเข้าบ้านเลยครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงชั้นเลี้ยงไส้เดือนนะครับ น้ำท่วมครับ ดูยกต้นไม้ขึ้นหมดนะครับ ครับ ท่วมยันนู่นครับ ซอยหน้าบ้าน นี่ก็มาอยู่โรงไส้เดือนครับ ไส้เดือนนี้ก็ได้สิบสี่วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กินกินขี้วัวไปหมดแล้ว เป็นปุ๋ยแล้วนะครับ รอร่อน ครับ รอรอร่อนได้นะครับ ไม่ ไม่มีวูลนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยส่วนมากแล้วนะครับ ครับ ทั้งห้ากะละมังเลยครับ รอ รอให้ แห้งไปอีกนิดนึงครับผมนะครับ เป็นเป็นปุ๋ยหมดแล้ว ครับ ก็จะรอร่อน เดี๋ยวไปทำตะแกรงร่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้กะว่าจะทำตะแกรงร่อนนะครับ นะครับ ก็เอาไว้ใส่พวก นี่นะครับ ใส่ต้นไม้ครับต้นชมพู่ ครับเดี๋ยวจะ วันนี้จะทำตะแกรงครับแต่อาจจะยังไม่ร่อนนะครับ เราให้ มูลเขาแห้งวันสองวันก่อนครับ เราจะไปทำตะแกรงร่อนให้ดูนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเวลาร่อนจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ สวัสดีครับ